และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ผลสำเร็จโครงการคนละครึ่ง พลัส ผู้ใช้สิทธิ์ สิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านราย เงินสะพัด แปดจุดสี่ หมื่นล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจขยายตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้านการท่องเที่ยวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างรายได้กว่า สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท กระทรวงการคลังรายงานผลสำเร็จโครงการคนละครึ่ง พลัส เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ใช้สิทธิ์ สิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านราย มีประชาชนใช้สิทธิ์ครบวงเงินจำนวน เก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราย และมียอดจ่ายผ่านโครงการรวม แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทนอกจากนี้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ราย และมีร้านค้าหรือผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการพัฒนาความรู้ทักษะหรือเรียนรู้ทักษะใหม่สำเร็จ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ ราย ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเทียบกับกรณีไม่มีโครงการ ซึ่งจะสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องไปอย่างต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับการท่องเที่ยวที่เป็นอีกหนึ่งรายได้หลักที่สำคัญของประเทศ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานสถิตินักท่องเที่ยวสะสมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถทำรายได้รวมจากทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยเที่ยวไทยไปกว่า สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติรวม สามสิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน สร้างรายได้จากตลาดต่างประเทศ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้น โดยมีการต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ ที อาร์ หกเจ็ดศูนย์ เส้นทางบินตรงสิงคโปร์เชียงรายของสายการบินสกู๊ตของสิงคโปร์ที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งเริ่มให้บริการอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างสิงคโปร์กับภาคเหนือของประเทศไทย สะท้อนศักยภาพเมืองน่าเที่ยวและความต้องการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างต่อเนื่องของตลาดสิงคโปร์ค่ะ